สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้นะครับการทำงานในองค์กรขนาดใหญ่นะครับก็ไม่ใช่จะสามารถการันตีได้นะครับว่าเรานั้นจะ สามารถที่จะทำงานไปได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าองค์กรใหญ่ๆเองก็มีการปรับตัวนะครับมีการลดคน ให้สอดคล้องกับผลประกอบการนะครับที่อาจจะไม่ดีนะครับหรือว่าอาจจะกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังจะมาถึงนะครับตั้งแต่ปี 2565 นะครับช่วงปลายปีจนถึงต้นปี 2566 เนี่ยนะครับ บริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับที่เป็น Tech Company นะครับมีชื่อเสียงก็มีการปลดพนักงานไปเป็นจำนวนมากนะครับ มีตัวอย่างของบริษัทนะครับที่มีการปลดพนักงานออกไปนะครับอย่างเช่น IBM นะครับเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะครับก็มีการปลดพนักงานไป 3,900 คนนะครับหรือว่าคิดเป็นประมาณ 2% ของพนักงานทั้งหมดนะครับ บริษัทผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอย่างบริษัทฟิลิปเนี่ยนะครับก็มีการปลดพนักงานไปกว่า 4,000 คนนะครับหรือว่าคิดเป็น 5% นะครับของพนักงานทั้งหมดนะครับไปตั้งแต่เดือนตุลาปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ บริษัทเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่น Booking.com นะครับก็มีการปลดพนักงานไป 4,375 คนนะครับหรือว่าคิดเป็น 25% บริษัท Amazon นะครับมีการปลดพนักงานไป 2 ครั้งนะครับก็คือครั้งแรกนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2022 นะครับก็ปลดพนักงานไป ทั้งสิ้นนะครับ 10,000 คนนะครับหรือว่าคิดเป็นประมาณ 3% แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับในเดือนมกราที่ผ่านมาครับ Amazon ก็ปลดอีกนะครับ 8,000 ตำแหน่งนะครับ หรือว่าปลดไปประมาณ 2% นะครับของพนักงานทั้งบริษัทนะครับ บริษัทอย่าง Microsoft นะครับเป็นบริษัทชั้นนำนะครับในเรื่องของผู้ผลิตเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ของอเมริกานะครับก็มีการปลดพนักงานไป 10,000 คนนะครับหรือว่าคิดเป็นประมาณ 5% ของพนักงานทั้งบริษัทนะครับ บริษัทอย่าง Meta นะครับหรือว่า Facebook เดิมนะครับของ Mark Zuckerberg นะครับก็มีการปลดพนักงานออกไปถึงประมาณ 13% นะครับหรือว่าประมาณ 10,000 คนเมื่อเดือนพฤศจิกา 2022 นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับบริษัท Google นะครับซึ่งเป็นบริษัท Search Engine รายใหญ่เลยนะครับก็มีการปลดพนักงานไปถึง 12,000 คนนะครับหรือว่าร้อยละ 6 ของ พนักงานทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ การปลด พนักงานในบริษัทขนาดใหญ่โดยเฉพาะบริษัทที่เป็น Tech Company นะครับหรือว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนะครับของโลกนะครับก็มีการปรับองค์กรนะครับแล้วก็ลดเรื่องของคอสนะครับลดต้นทุนลงนะครับให้สอดคล้องกับ สภาวะของผลประกอบการแล้วก็รองรับวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นครับ